มันผู้ชมวันนี้อยู่ใน War Tycoon นะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถถัง PL-01 นะซึ่งภารกิจมันก็ไม่ได้ยากนะท่านผู้ชมก็แบบว่าแต่มันเยอะเฉยๆเว้ยก็คือถ้าเรามีรถถังอยู่แล้วเว้ยเราจะเอาคันไหนก็ได้นะเอาไปยิงพวกยานพาหนะนะอย่างเช่นรถอะไรก็ได้ที่เป็นรถอะ ไปยิงรถอะไรก็ได้ที่เป็นรถใช่ปะเข้าใจปะ ไปยิงรถนะท่านผู้ชมยิงตุ้มตามยิงเสร็จ50คันแล้วเราก็จะได้ PL-01 แบบง่ายดายโอเคก่อนจะไปดูการเล่นนั้นขอคนละ1ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมันผมจะพามาเล่นกันเลยกด spawn กันเว้ยอยู่ไหนวะ PL-01 วะ นี่ไง PL-01 ผมได้ลองเอาไปเล่นแล้ว รถถังคันนี้มันวิ่งโคตรเร็วเลยนะท่านผู้ชมก็คือมันวิ่งได้50กันเลยทีเดียวอาวุธยุทโธปกรณ์มีแค่กระสุนหนักของรถถังแล้วก็ กระสุนปืนกลนะท่านผู้ชมกระสุนปืนกลที่เป็นกระสุนระเบิดนี่เห็นไหมหรือว่ารุนแรงแล้วก็หายตัวกด Q อะไรก็ว่ากันไปมันผมจะเห็นรถอะไรอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่เราสามารถกดชิปเพื่อเล็งแบบนี้ได้ด้วยนะเอาแบบทีเดียวจอดเลยป่ะรถคันข้างหน้าท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะเป็นเพทีอัสหรือเปล่า เฮ้ยทีเดียวจริงๆด้วย โอ้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้มาให้ฉันขอโทษแกฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ที่จริงแล้วฉันตั้งใจเองแหละ โอ้โหโคตรแรงผมไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้ทีเดียวเลยทีเดียวจอดเลยนะถ้ารถธรรมดาผมว่า ผมเอามาลองวิ่งเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปยิงใครเลยเว้ยก็คืออยู่ดีๆได้มา1คิวเน้นๆ เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆด้านนู้นเฮ้ยมีการยิงกันอยู่นะอันนี้วะ เดี๋ยวผมจะใช้กระสุนที่2ดูดิเอารถระเบิดก่อนละ มีคนเปล่าวะเฮ้ยเหมือนจะเห็นคน ยิงยิงยิงนี่คาฐานไปเลยกระสุนระเบิดก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมสำหรับเอาเวลาศัตรูนะแต่เอาเวลายานพาหนะนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันแรงหรือเปล่าแต่มันมีระเบิดไปผมว่ามันน่าจะแรงนะใช่ป่ะดูดิยิง safe zone กระสุนค่อนข้างหนักดูดิ safe zone จะพังแล้ว ยังไม่พังเลยอีกนาน <laughs> อีกนานอยู่จะพังนี่ยิง ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินมานี่เราน่าจะจบเลยนะท่านผู้ชมผมว่ามันไม่น้อยหน้านะถ้าเราสู้กันทางบกนะท่านผู้ชมรถถังคันนี้ถือว่าโหดกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันพลิ้วเว้ยพลิ้วจัดทั้งพลิ้วทั้งเร็วนะแต่อาวุธมันน้อยเว้ยอาวุธที่จะไปต่อสู้กับชาวบ้านเขามันมีแค่2อย่างเลยเปล่าเฮ้ย ผมเจออะไรด้านนู้นน่ะ เฮ้ยทีเดียว เฮ้ยทีเดียวหัวรถถังหายไปเลยเว้ยแต่คนไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมเห็นแต่รถถังมาเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้รถอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง เฮ้ย ทำไมรถมันถึกอย่างวะ เอาทีเดียว เอาเขาเข้าไปใน safe zone บ้านใครวะเขากลับบ้านเหรอเหมือนได้ยินเสียงเครื่องบิน สอยเครื่องบินได้ปะ เฮ้ยเขายิงผม เขายิงผมโอ้โหโคตรแรงเดี๋ยว รถอะไรมาอีกเนี่ย ยิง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  ระเบิด ยิงเอ้ยได้หนึ่งคิว เจ็บเจ็บ เรียบร้อยโอ้โหท่านผู้ชมผมเกือบพัง ไอ้นั่นเป็นสงครามมันดูเด็ดเผ็ดมันอย่างเงี้ยโอ้โชคดีที่ใกล้ปั๊มน้ำมันเอามาซ่อมไว้เอามาซ่อมอันนี้แกจะมายิงฉันเหรอเครื่องบินไม่ได้หรอกฉันหิวเลือดอยู่ เอาเครื่องบินเอาพังเอง <laughs> ฉันหิวเลือดอยู่อะไรของแกเนี่ยมาหาเรื่องฉันแต่เรียบร้อยแล้วอะไรวะติดบั๊กแล้วนะ <laughs> มาเต็มหลอดแล้วท่านผู้ชมเราไปออกรบต่อเอาเดี๋ยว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  เฮ้ยรถใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวเขาพังแล้วเหรอ เขาวิ่งมาใส่ผมเลยท่านผู้ชมรถอะไรวะใจเย็นดิโห missile เขาใส่ผมทีเดียวครึ่งหลอดเลย เฮ้ยมันจะเห็นรถอะไรวะนะ ยิงไปก่อนละกัน แต่คนเหมือนจะเห็นแวบๆว่ะ เฮ้ยผมเห็นคนจริงๆนะผู้ชมผมมันนี่ดี นี่ไงนี่ไงเอ้ยเรียบร้อยลงไปนอน นี่ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะแก โดนปะเนี่ย เรียบร้อยเขามอบแล้วเฮ้ยเฮ้ยแกเดินอะไรนั่นแกเดินอะไรเฮ้ยสองนัดเลยเหรอ <laughs> ลงไปกองกับพื้นเลยโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงผมอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยอะไรยิงเครื่องบินเหรอ หรือรถถังวะผมไม่เห็นเลยวันนั้นผมเห็นแล้ว รถถังอะไรวะโคตรถึกเลย เฮ้ยผมพัง เวรกรรม ผมไม่ได้พกอาวุธมาด้วยผมจะเอาปืนเล็กสู้เฮ้ยรถถังอะไรวะ โอ้โหที่14อมตะ อะไรวะด้านเนี้ย รถถังคันเมื่อกี้หาไม่เจอวะ ยิงยิงเจ้าแม่สาวน้อยนี่เรียบร้อยอ่าฮ่า อุ้ยอุ้ยเครื่องบินเครื่องบิน อุ้ยหายไปกับกีบเมฆเลย เฮ้ยยิงไม่ทันให้ใครขโมยน้ำมันแวบๆแบกถังน้ำมันข้ามสะพานเลยเหรอ โอ้โหไม่โดนไกลเกินโอ้โหมันติดอะไรอีกเนี่ยทำมาทำไมเนินอะไรเนี่ยสกัดกั้นการขโมยน้ำมัน โดนปะวะโอ้เครื่องบินบันตะไนอีกเนี่ย สกัดกั้นการขโมยน้ำมัน <laughs> โอ้มาจากไหนอีกเนี่ยเครื่องบิน โอ้โหรถถังผมพัง ยิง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  <laughs> เอาดี โอ้โห รถเครื่องบินใส่รถถังผมพังเวรกรรม แน่แกแบกถังน้ำมันไปไหนแกแบกไปไหน <laughs> แกจะแบกถังน้ำมันไปไหนไม่ให้ขโมยชอบขโมยเหรอ <laughs> ไหนเรามาทดสอบยิงสะพานดิท่านผู้ชมวะทีเดียวแตกหรือเปล่า ตุ้มไม่พัง ยิงเสริมเข้าไปอีก เฮ้ยพังเว้ยโอ้สะพานพังน่ากลัวมากบุมบอมเลยทีเดียว เฮ้ย มาไงเนี่ย แกมาทิ่มใส่ฉันแบบนี้เลยเหรอเกือบโดนหัวผมเลี้ยวเมื่อกี้นี่ เฮ้ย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  มาไงเนี่ย PL01 เหมือนกันนี่นะ ขอนัดเดียว ขอนัดเดียวบอกเลย <laughs> พังก่อนได้เปรียบ เสียเปรียบดิเขาพังก่อนเขาเสียเปรียบเฮ้ย เฮ้ย เอาดี PL01 เหรอฉันของจริงแกของปลอม แล้วรถอะไรเนี่ย มาวิ่งอะไรอยู่นี้ มาวิ่งอะไร โอ้โหควันขึ้นแล้วของผมนะผู้ชมเข้าศูนย์เข้าศูนย์เข้าศูนย์ซ่อมศูนย์ซ่อมยานพาหนะทางบก อุ้ยเฮลิคอปเตอร์นะผู้ชม โดนบ้างปะเนี่ย อี ยิงยากเว้ย ท่านผู้ชมเหมือนผมจะเห็น PL01 เข้ามาอีกรอบหนึ่งว่ะเดี๋ยวผม เอาดีโอ้โหเขาเข้าไปใน safe zone เฮ้ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิ จ้องจะเล่นแกอยู่บอกเลย เขาจะออกมาผมจะใส่เลย นี่ ยิง <laughs> เรียบร้อยบอกเลย เจ้าของรถหายไปไหนวะพลางตัวแป๊บพลางตัวแป๊บโอ้นี่ไงเจ้าของอยู่นี่ นี่ <laughs> นี่เรียบร้อย <laughs> เอ้ยใครยิงมาจากไหนวะ ยิงฉันไม่ได้หรอกฉันซ่อมอยู่โอ้โหโดรนท่านผู้ชมโดรน ใครเอาโดรนมาเนี่ย ยิงยังไงจะโดนเนี่ย เป็นโดรนเล็กมากฉันไม่แคร์ฉันอยู่ปั๊มน้ำมัน อ้าว เขาใส่ปั๊มน้ำมันพังก็ได้เหรออ้าวผมเพิ่งรู้นะมันยิงปั๊มน้ำมันพังได้ ไปไหนอ่ะไปไหน ไปไหน เฮ้ยเขาไม่จอดเลยเว้ยไปไหนครับผมโอ้โหเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนไม่รู้อ้าวหายโอ้นั่นเห็นแล้วมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มาทำอะไรตรงซอกภูเขาเนี่ยฮะ ทำไมรถเขาถึกอย่างวะ แล้วคนหายไปไหนโอ้นี่คนอยู่นี่ <laughs> นี่ นี่ยิงเข้าไปเรียบร้อย รถถังผมติดโอ้ใจเย็น เฮ้ยผมเจออะไรนั่นทำอะไรกัน รถถังเมานี่หว่านี่เรียบร้อยเฮ้ยอะไรมีรถจอดอยู่คันหนึ่ง ยิง <laughs> เรียบร้อย แต่เหมือนว่าเขาจะเอารถถังมาใส่ผมเหมือนกันว่า เอาดีเอาดีเฮ้ยเขายิงแรงเขายิงแรง รถถังอะไรไม่รู้ยิงโคตรแรง เรียบร้อย <laughs> ไหม้ไปเลย โอ้ไหม้แบบจริงจังมาก แล้วก็จะสปอนอะไรออกมาอีกท่านผู้ชม ได้ยินเสียงอะไรแวบๆเฮ้ยนั่นไง แวบๆจริงด้วย อะไรวะอะไรวะไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว ขอไปตั้งหลักแป๊บนึง เลือดเหลือน้อย ยิงเฮ้ยรถถังเมาส์ ยิงยิงรถถังเมาส์มันถึกแล้วท่านผู้ชมเราระวังด้วย แต่ผมขอเปิดก่อนได้เปรียบ รอดปะเนี่ย มันถึกด้วยนะประเด็น ดูดิผมยิงไปหมดแม็กอะ ยังไม่พังอีกเหรอ โอ้โหโคตรถึกรถถัง ถึกมาก พังแล้ว ให้เขามาอีกแล้ว เมื่อกี้ผมน่าจะใส่รถถังเมาส์เขาพังนะท่านผู้ชม ยิง ยิง โอ้ my god ยิง เอาดี <laughs> ผมจะไม่รอดแล้วโอ้ไม่ นี่ <laughs> เอาเรายิงทะลุเข้าตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เอาไม่ได้แน่ผมโดนอะไรวะ ใครมาจากไหนอะไม่เห็นเลยโอ้มาให้กอด เฮ้ยมาจากไหนอะมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถถัง PL01 คันนี้เว้ยผมว่ามันโหดดีอยู่นะแต่ความแรงผมว่ามันยังไม่แรงมากเว้ยความแรงกลางๆนะแต่ความพลิ้วนี่บอกเลยมาที่หนึ่งเลยนะความพลิ้วแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นเนินอะไรพลิ้วจัดนะท่านผู้ชมความเร็วก็เร็วแต่ขึ้นเนินมันก็น่าจะคล้ายๆกันหมดละมั้งรถถังเนาะใช่ปะการขึ้นเนินอะไรนี่แต่ damage ไม่แรงนะแล้วก็กระสุนก็ น้อยแต่ก็ใช้ได้อยู่นะไม่ได้แบบดีมากเท่าไหร่ผมว่า แต่บางคนอาจจะเล่นเข้ามืออาจจะชอบที่สุดก็ได้แต่ผมว่ามันยังไม่สุดว่ะแต่ก็ถือว่ามันเร็วดีเลยอันนี้คือข้อดีหลักๆมันเลยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายก็ถือว่าสุดยอดดีอยู่รถถังยิงไม่แรงแต่ความเร็วนี่โคตรเร็วโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย